5 วิธีใช้สายตา ติดจอยังไงไม่ให้ตาเสื่อม มี 5 วิธีใช้สายตาให้เหมาะสม มาฝากครับ 1. จำกัดเวลาในการใช้หน้าจอของคุณ การใช้หน้าจอนานๆเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอาการตาแห้ง และแสงจากหน้าจอทำให้เราปวดตาได้ ควรจำกัดระยะเวลาในการใช้สายตา เพื่อให้ตาได้พักบ้าง 2. กำหนดตำแหน่งในการใช้งานให้เหมาะสมกับการมอง ควรอยู่ในระยะตรงกับสายตา 3. อย่าลืมกระพริบตา เวลาใช้สายตาทำให้เรากระพริบตาน้อยลง กระพริบตาให้บ่อยขึ้นเพื่อป้องกันอาการตาแห้ง 4. ปฏิบัติตามกฎ 20 20 20 เพื่อให้สายตาได้พักเป็นเวลา 20 วินาที 3 ช่วงเวลา 5. ควรปรับแสงไฟให้เพียงพอ เพื่อลดการเพ่งของสายตา ให้รู้สึกสบายตามากขึ้น แค่คุณปฏิบัติตาม 5 วิธีง่ายๆ เพื่อให้คุณได้ใช้สายตาอย่างถูกต้อง สามารถช่วยลดโอกาสในการเสื่อมของดวงตาได้